สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับ เจจะได้ไปเช่าพระหลักแสนนะครับ พระหลักแสนนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะเช่าเป็นพระเหล็กน้ำพี้นะครับ ทั้งหมด 2 องค์นะครับ ก็คือพระกิ่งเหล็กน้ำพี้หลวงปู่หมุน แล้วก็เป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่หมุนนะครับ ต้องบอกเลยว่ามูลค่านี่300,000นะครับ ไม่อยู่นะฮะเอาละครับเดี๋ยววันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับไป
วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ จังหวัดใกล้ผมเองนะฮะ มีลูกค้าเนี่ยส่งพระนะครับ เป็นพระคู่นี้นะครับ ก็คือพระกิ่งเหล็กน้ำพีแล้วก็พระชัยวัฒน์เหล็กน้ำพีนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่มีราคาเล่นหาสูงมากนะครับ ของสายหลวงปู่หมุนนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเป็นพระแท้ไหมนะครับ มีตำหนิเพิ่มเติมไหม อันนี้ก็ตกลงราคาลูกค้าไว้แล้วนะครับ เวลาเรามาคุยหน้างานนะครับ เราก็จะดูรายละเอียดนะครับ การส่องเนี่ยคือการดูรายละเอียดของพระนะครับ ไม่ใช่แค่ส่องว่าแท้เก๊อย่างเดียวนะ ดูจุดดูตำหนินะครับ ดูว่าพระเนี่ยมีหลุมมีบ่อ หรือว่ามีร่องรอยจากการใช้งานเนี่ยเพิ่มเติมไหมนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราดูจากรูปเนี่ยเราอาจจะดูได้ไม่ละเอียดเท่ากับการดูองค์จริงนะครับ
ไม่ได้แบบว่ามาแรกๆอ๋อ
ผมไม่ผมได้เข้ามาอีกทีนึง ว่าเอาไอ้คนที่รู้จักกันมาอีกทีนึงมันเดือดร้อนเงินแล้วก็เอาเข้ามาอีกทีนึง
อ๋อ ผมว่าถ้าเป็นแบบ สักปีสองปีก่อนเนาะแรงแรงกว่านี้เยอะเลยครับใช่อันนั้นแบบ
ใช่ใช่เห็นบอกที่มันลงโอ้โห องค์หลายตังค์แล้วนั่นน่ะเนี่ย
ใช่ครับผมว่าถ้าเป็นปีสองปีก่อนคือช่วงดีๆอะครับ
เออ ใช่อันนี้เราก็รู้ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็
แต่ว่า ใช่
หลังจากคุยเจรจาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตกลงราคากัน นะครับ เจก็ทำการโอนเงินเรียบร้อยนะครับ พอมาดูสภาพองค์จริงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพระองค์นี้เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูจากโลหะที่เป็นเหล็กน้ำพีเนี่ยเขาจะค่อนข้างดำนะครับ ดำธรรมชาตินะครับ เหล็กน้ำพีเนี่ยจะมีความดำแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ วงการพระเนี่ยจะรู้กันนะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีเนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเนาะ นะฮะ แล้วพอการนำเหล็กน้ำพีมาหล่อพระเนี่ยจะทำให้พระเนี่ยเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปด้วยนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพระหล่อนะครับ ก็ต้องถามว่าความสวยเนี่ยอาจจะไม่เต็ม 100% นะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในองค์พระที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ องค์นี้เนี่ยมาดูเลขใต้ฐานกันนะครับ เลขใต้ฐานเนี่ยจะเป็นเลข 17 นะครับ เห็นไหม เขาจะมีการจานนะครับ ยันนะ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ก็เป็นดีเทลประมาณนี้นะครับสำหรับกิ่งรวยทันใจเหล็กน้ำพีนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันที่พระชัยเหล็กน้ำพีกันบ้างนะครับ รุ่นรวยทันใจเช่นกันนะฮะ อันนี้เนี่ยเปิดกล่องมาเห็นไหมครับ องค์พระเนี่ยจะมีความดำเหล็กน้ำพีเนี่ย ดำมากๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเก็บเดิมๆทั้งคู่จริงๆนะครับ พระคู่นี้นะ พระที่มีกล่องเนี่ยก็หายากเหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยก็นำพระไปเลี่ยมทองกล่องหายบ้างก็มีนะฮะ แต่อันนี้เนี่ย ถ้าที่สังเกตนะครับ ต้องบอกว่าองค์เนี้ยสวยนะครับ เพราะว่าพระเกศเนี่ย เกศาของท่านเนี่ยยังเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับ แล้วก็ความดำเนี่ยถึงยุคมากๆนะครับ เห็นไหม องค์นี้จะหล่อค่อนข้างเต็มนะ ผมมองว่าเป็นพระชัยที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ โดยพระชัยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการจานเลขนะครับ ที่ข้างใต้เหมือนกันนะ องค์นี้จะเป็นเลข 443 นะครับผม นี่ฮะ ก็นำมาส่งคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าก็ชอบมากๆเลยนะครับ ก็ยกคู่ไปเลยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้เนี่ยผมเช่ามานะครับ ก็เกือบจะ 300,000 กว่าๆนะครับ แต่ก็มีกำไรอยู่ประมาณ เกือบหมื่นนะครับผม ประมาณนี้ครับ